สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการมาอัปเดตรีวิวโปรโมชั่นแพ็กเกจเน็ตของ ที โอ ที Mobile นะครับหรือซิมของ ที โอ ที ซึ่งเป็นซิมในระบบ สี่จี บางคนเขาก็จะเรียกว่าเน็ตบ้าน สี่จี หรือบางคนก็จะเรียกว่าซิม Thunder หรือ Pronet Thunder นะครับกับแพ็กเกจเน็ตตัวนี้เป็นระบบเติมเงินนะครับซิมตัวนี้เป็นระบบเติมเงิน ของ ที โอ ที นะครับปัจจุบันนี้เขารวมกิจการกับ แคท ก็กลายเป็น เอ็น ที Mobile นะครับไปติดต่อได้เลยที่ ที โอ ที เดิมนะครับหรือปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอ็น ที Mobile นะครับกับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ยังมีวางขายกันอยู่นะครับลองไปติดต่อที่ศูนย์บริการได้เลยเป็น ตัวซิมชื่อว่า ที โอ ที Wireless Net เป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจ Thunder Net นะครับ อันเนี้ยความเร็ว Max Speed หมายความว่าความเร็วสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเมกะบิตซึ่งมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาอยู่กับสถานที่อยู่กับระยะห่างระหว่างบ้านกับเสานะครับที่เราอยู่กับเสาสัญญาณเนี่ยว่ามันห่างกันมากน้อยเพียงไหนนะครับมันจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยเมกะบิต per sec นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการจะเอามาใช้แบบเร็วๆแรงๆนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์กับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับไม่จำกัดเน็ตไม่จำกัดปริมาณข้อมูล ไม่จำกัดความเร็วแต่สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเมกะบิต per sec นะครับไม่จำกัดปริมาณข้อมูลเล่นได้แบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวไม่อั้นความเร็วแต่สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเมกไม่อั้นปริมาณนะครับเล่นกันแบบยาวๆกันไปเลยทั้ง แพ็กเกจมีให้เลือกแบบหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนและก็หนึ่งปีนะครับค่อนข้างที่ราคาจะน่าสนใจนะครับค่อนข้างราคาที่จะถูกนะครับส่วนการเล่นเน็ตผมทดลองมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับการใช้แพ็กเกจตัว ซิม ที โอ ที Thunder ตัวนี้นะครับ ผมใช้เองเนี่ยผมใช้แพ็กเกจหนึ่งปีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่ศูนย์บริการ ที โอ ที ทุกสาขาหรือตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็น ที Mobile ทุกสาขาสามารถที่จะติดต่อสอบถามแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตของ ที โอ ที Thunder กันได้เลยนะครับ อ่าหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็สามเดือนราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็หกเดือนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็หนึ่งปีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค่าซิมฟรีนะครับไปเอาที่ ศูนย์บริการ ที โอ ที ได้ทุกสาขาค่าซิมฟรี จ่ายแต่เฉพาะแพ็กเกจค่าเน็ตอย่างเดียวนะครับ จะเอาแบบ หนึ่ง เดือนก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบสิ้น สาม เดือน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบสิ้น หก เดือน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบสิ้น หรือ หนึ่ง ปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบสิ้นนะครับ รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วในแพ็กเกจนี้ ค่าซิมฟรีนะครับ จ่ายแต่เฉพาะแพ็กเกจค่าเน็ตอย่างเดียว ซึ่งการเปิดเบอร์เนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปด้วยตนเอง แล้วก็เราก็จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไป แล้วก็เราจะต้องไปเขียนสัญญาเอกสารนะครับ ไปเขียนเอกสารเพื่อขอสมัครใช้แพ็กเกจของ ที โอ ที Thunder ตัวนี้ แล้วก็เราก็จะต้องมีเบอร์มือถือที่เราใช้ประจำอยู่สำรองไว้หนึ่งเบอร์ เพื่อที่จะใช้ในการเปิดแพ็กเกจนะครับ ก็จะส่งรายละเอียดข้อมูลต่างๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะต้องมีเครื่องมือถือ นะครับ ที่จะใช้ในการเปิดแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ สรุปสิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ตัวของเราเองนะครับ ไปดำเนินการเอง แล้วก็เราจะต้องเขียนในเอกสารด้วยนะครับ เพื่อขอเปิดใช้แพ็กเกจ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีเบอร์สำรองที่เขาจะใช้ในการเปิดเบอร์ ส่งข้อความมายังเบอร์สำรองของเรานะครับ เพื่อที่จะรับ โอ ที พี รับ ลิงก์ในการขอเปิดใช้งานแพ็กเกจของโปรโมชั่น ที โอ ที Thunder นะครับ ไปติดต่อได้เลยนะครับ ที่ศูนย์บริการของ ที โอ ที ทุกสาขา หรือที่ ที่ เอ็น ที Mobile ณ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เอ็น ที Mobile ทุกสาขาครับ ทีนี้ ผมจะให้ทุกท่านดูนะครับว่าของผมเนี่ยใช้ใส่กับตัวเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ใส่กับตัวเราเตอร์ Wi-Fi สี่จี นะครับ ผมใช้กับตัวเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลจากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ผมสั่งซื้อจากอของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ ขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ในส่วนของ ตัว ตัวตัวตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อจากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลราคา เก้าร้อย อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเขาแถมซิมมาให้หนึ่งซิม แล้วก็แถมเน็ตมาให้ฟรีหนึ่งเดือนนะครับอันเนี้ยใส่ได้ทุกซิมนะครับ ซิม ที โอ ที ซิม My by Cat ซิม เอ ไอ เอส ซิม TrueMove ซิม ดี แท็ก นะครับ เป็นโปร โมชั่น อ่า เป็นตัวของเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของจีนนะครับ ตัวนี้เป็นของจีน แล้วก็ต่อได้ทั้งหมด สามสิบสอง user นะครับ Wi-Fi น่ะ สามสิบสอง user แล้วก็มีช่องเสียบสายแลนเนี่ย สามช่อง แล้วก็ WAN หนึ่งช่อง แลนสาม WAN หนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อย Wi-Fi ในตัวของมันเองน่ะ สามสิบสอง เครื่อง รองรับสัญญาณ สี่จี นะครับ สี่จี สามจี เนี่ยก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจตัวนี้ได้เลย ซึ่งที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับ ผมใช้ซิมของ ที โอ ที Thunder แล้วก็ผมก็ใช้ตัว ตัวตัว Wi-Fi เราเตอร์ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อจากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วเน็ตนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆวันที่ทำการทดสอบนะครับก็คือวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีซึ่งผมใช้อยู่ทั้งหมดตอนนี้ประมาณหกเครื่องนะครับแล้วก็เป็นการดูออนไลน์อยู่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราจะมาทดสอบ speed กันว่า Max Speed ที่ได้นะตอนเนี้ย ใช้พร้อมกันหกเครื่องนะครับใช้พร้อมกันหกเครื่องแล้วก็ความเร็วที่เห็นนะตอนนี้นะครับนี่คือ Max Speed ที่ได้นะตอนนี้เพราะว่าเราดูไลฟ์สดอยู่หกเครื่องนะครับผมดูไลฟ์สดอยู่หกเครื่องพร้อมกันนะตอนนี้นะครับความเร็วก็จะอยู่ที่ระดับนี้นะครับอันนี้คือมันดึงสัญญาณเน็ตไปแล้วนะครับความเร็วก็จะอยู่ที่ระดับนี้ นะครับ เล่นพร้อมกันหกเครื่อง ดูไลฟ์สดพร้อมกันนะครับความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณสิบแปดเมกนะครับซึ่งจะสิบแปดหรือยี่สิบหรือสามสิบหรือสี่สิบหรือห้าสิบเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าช่วงจังหวะสัญญาณแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ระยะห่างระหว่างบ้านเรากับเสาสัญญาณนะครับขึ้นอยู่กับ สัญญาณรบกวนอะไรพวกนี้นะครับ ทดสอบ speed อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมดูไลฟ์สดอยู่นะครับหกเครื่องเปิดไลฟ์สดเลยเอาแบบเต็ม max กันไปเลยทีเดียวนะครับเอาแบบใช้แบบอึดๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมใช้อยู่หกเครื่องจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับอันนี้ test speed นะครับดูที่ดาวน์โหลดอัปโหลดไม่ต้องสนใจก็ได้ดูที่ดาวน์โหลดได้เหลือสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าเราดูกันหกเครื่องทีนี้ผมให้ดูนะครับว่า ผมนั้น ใช้กันอยู่หกเครื่องจริงๆนะครับเนี่ยผมเข้าไปในระบบของ กล่องของเราเตอร์ Wi-Fi สี่จี ตัวนี้นะครับนี่ครับรุ่นนี้ครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยดูโหมดโหมดนะครับโหมดเป็น สี่จี Router นะครับใส่ซิมของ ที โอ ที Mobile นี่คือรุ่น ที จี สี่ สาม ศูนย์ สอง เค นะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วน Memory ก็ทำงานอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ User User เจ็ด เครื่องนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเจ็ดเครื่องนั้นนี่ครับเจ็ดเครื่องนี่คือเครื่องทั้งหมดที่ดูไลฟ์สดส่วนตรงนี้ที่ไม่เห็นชื่อขึ้นตรงนี้เป็นกล่องกล้องวงจรปิดนะครับผมต่อกับกล้องวงจรปิดด้วยนะครับกล้องวงจรปิดชุดนี้มีทั้งหมดแปดตัวนะครับสำหรับกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์มีเครื่องคอมพิวเตอร์มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็นี่มือถือนี่มือถือนะครับรวมทั้งหมดหก หก หก user นะครับหก user ที่ใช้งานพร้อมกันกันอยู่ณตอนนี้นะครับนี่คือสัญญาณ สี่จี อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับหก user ที่ใช้งานพร้อมกันนะครับ อของ แพ็กเกจตัวนี้นะครับ ทดสอบกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเรา ผมใช้กันอยู่หกเครื่องหกเครื่องเจ็ดเครื่องนะครับแล้วก็แบบไลฟ์สดดูสดกันเลยนะครับเพื่อที่จะทดสอบ speed เน็ตว่า speed เน็ตมันจะดึงหรือมันจะกระตุกอะไรหรือไม่นะครับ ซึ่งจากที่ใช้งานพร้อมกันเนี่ย อ่า ตอนนี้ยังไม่เจอปัญหาเรื่องของกระตุกนะครับ มันอาจจะ ตอนนี้ตอนนี้ดู speed นะครับ เราดู speed เนี่ยมันอาจจะขึ้น น้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราใช้เน็ตอยู่เยอะตอนนี้มันเลยทำให้ speed มันถูกดึงไปเยอะนะครับ ถ้าที่ผม test เครื่องเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เมกนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เมก แต่ตอนนี้ใช้งานกันแบบดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับ มันก็จะทำให้ระบบเน็ตเนี่ยมันจะดึงสัญญาณกันไป นะครับ ให้ดูกันสดๆกันเลยนะครับ เครื่องทั้งหมด หก เครื่อง เจ็ด เครื่องนะครับ อ่า ตอนนี้มา เจ็ด เครื่องแล้วนะครับ มา เจ็ด เครื่องแล้วที่ อ่า ดูในระบบไลฟ์สดกันอยู่นะครับ อ่า test speed ตัวนี้ อันนี้เป็นตัว Max Speed นะครับ ความเร็วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับ จะได้สูงหรือได้ต่ำมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลานะครับ อยู่กับช่วงสัญญาณนะครับ แล้วอยู่กับว่ามีการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาเรา test speed เหมือนของผมตอนเนี้ยใช้งานพร้อมกัน เจ็ด เครื่อง แล้วก็กล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ข้อเทียบเท่ากับว่า มีทั้งหมด แปด กับ เจ็ด สิบห้า ตัวนะครับ ใช้พร้อมกัน สิบห้า เครื่อง มันก็เลยดึงสัญญาณเน็ตไปเยอะนะครับ เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยก็ออนไลน์กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดูกันแบบ real time กันเลยสำหรับกล้องวงจรปิด เพราะฉะนั้นทำให้ระบบเน็ตมันถูกดึงไปเยอะนะครับ ดูไลฟ์สดนะครับ ดูไลฟ์สด อันนี้คือดูไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดกันจริงๆนะครับ ของช่อง Top New ที วี นะครับ เป็นข่าวเข้ม เช้าข่าวเข้มนะครับ ของคุณกนกรัฐวงศ์ตระกูลนะครับ ให้ดูกันจริงๆสดๆกันเลยนะครับ อ่านี่ฟังเสียงกันสดๆนะครับเวลาก็สดๆกันตรงนี้
นาธานอาเก้ยิงเข้าไปฮะ
นี่
ชนะไปด้วยลูกนี้ครับ
นะครับ อ่า เวลาสดๆ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ดูตรงนี้ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับสดๆกันจริงๆนะครับ
ก็โทษใครไม่ได้ฮะ ต้องโทษกองหลังของตัวเองอย่างเดียวเลยนาธานอาเก้
อีเฮียนา
ให้ดูกันเลยจดสดสดกันจริงๆนะครับ อ่า สัญญาณเน็ตค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เป็นแพ็กเกจแบบไม่ไม่จำกัดความเร็วแต่สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเมกแล้วก็ไม่จำกัดปริมาณข้อมูลนะครับ หนึ่งปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบสิ้นนะครับ ผมเอามาใส่ในกล่องแพ็กเกจของ อ่าเราเตอร์ Wi-Fi ที่เห็นในรูปเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือสรุปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าใช้งานได้จริงๆ ผมเปิดทดสอบไลฟ์สดของช่อง Top News ทั้งหมด เจ็ด เครื่อง นะครับ เจ็ด เครื่องที่ดูไลฟ์สดจึงทำให้ ระบบนั้นอาจจะดึงสัญญาณลงไปเยอะนะครับ ดูที่คุณภาพนะครับ ผมเปิดคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ทุกเครื่องนะครับ คุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ทุกเครื่อง นะครับ ดูทุกเครื่องครับ ไหนแล้วขอดูทุกเครื่อง นี่ครับ มือถือก็เหมือนกัน ตัวมือถือนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ ตัวเซิร์ฟเวอร์ ตัวมือถือ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ดูไลฟ์สด นี่นะครับ ไลฟ์สดแล้วก็เปิด หนึ่งพัน ความละเอียดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี ทุกเครื่อง นะครับ อันนี้คือ test speed ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆกันเลยนะครับในเรื่องของเน็ตตัว ที โอ ที Thunder นะครับตัวนี้นะครับ ที โอ ที Thunder ผมใช้ แบบแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จ่ายจบสิ้นหนึ่ง อ่า หนึ่งปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปหาซิมได้ที่ศูนย์บริการ ที โอ ที ทุกสาขานะครับ ศูนย์บริการ ที โอ ที ทุกสาขากันเลยนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้อซิมแพ็กเกจตัวนี้กันได้นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่จำกัดความเร็ว Max Speed ก็คืออ่าไม่จำกัดความเร็วแต่สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเมกนะครับ มันอาจจะอยู่ที่ช่วง บางช่วงที่สัญญาณไม่ดีนะครับ อาจจะสิบเมก บางช่วงสัญญาณดีขึ้นมาหน่อยก็ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ หรือจะดีมากก็ สี่สิบ ห้าสิบ เมกนะครับ แล้วแต่ว่าเราห่างไกลจากเสามากน้อยเพียงไหนนะครับ แล้วก็ช่วงที่เราอยู่นั้นมันมีสิ่งกีดขวางมากน้อยเพียงไหนนะครับ สัญญาณวิ่งทะลุผ่านได้ดีหรือได้ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดเขาบอกว่าข้อจำกัดก็คือว่าคนที่จะใช้ซิม ที โอ ที Thunder ตัวเนี้ย ถ้าอยู่บนตึกที่มีความสูงเกิน ห้า ชั้นขึ้นไป มันจะสัญญาณไม่ค่อยขึ้นนะครับ สัญญาณไม่ค่อยถึง สัญญาณไม่ค่อยมี ถ้าอยู่บนตึกบนตึกที่สูง ห้า ชั้นขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับ ที่ ที โอ ที ทุกสาขา เขาบอกว่าใช้คลื่นความถี่ สองพันสามร้อย หรือ สองพันหนึ่งร้อย นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าตรงไหนมีสัญญาณของ ดี แท็ก ตรงไหนมีสัญญาณของ เอ ไอ เอส ตรงนั้นมีสัญญาณของ ที โอ ที Mobile สามารถใช้ซิม ที โอ ที Mobile ได้หมดเลยนะครับ เขาจะไปผูกกับเสาของ ดี แท็ก เขาจะไปผูกกับเสาของ เอ ไอ เอส นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่ก็มีสัญญาณค่อนข้างที่จะครอบคลุมสำหรับทีม ที โอ ที Mobile หรือทีมซิม ที โอ ที Wireless Net นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นแบบจ่ายครั้งเดียวนะครับ ผมจ่ายครั้งเดียวหนึ่ง อ่า หนึ่งปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อครบ หนึ่ง ปีก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้ถ้ายังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อแบบ หนึ่ง ปีครับ จ่ายทีเดียวถูกกว่านะครับ เดือนหนึ่งประมาณ เก้าสิบ บาทอะเต็มที่แล้วเดือนหนึ่งประมาณ เก้าสิบ บาท มัน แปดสิบ กว่าๆนะครับ ก็คือปัดขึ้นไปก็ เก้าสิบ บาทนะครับ ความเร็วเต็ม speed ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมก ดีกว่าที่เราไปซื้อ สิบ เมก หนึ่งร้อย นะครับ ดีกว่าที่เราไปซื้อ สิบ เมก หนึ่งร้อย เพราะว่าตัวเนี้ยมันวิ่ง ถ้าจังหวะดีๆ มันก็จะวิ่ง ยี่สิบ เมก สามสิบ เมก เราได้ ยี่สิบ เมก แล้วในราคา เก้าสิบ บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ของ ที โอ ที Thunder นะครับ เดี๋ยว test speed กันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวขอ test speed อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ มาแล้วครับ ยี่สิบ แล้วครับ สิบ กว่า ยี่สิบ แล้วครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือไลฟ์สดก็บางเครื่องก็หลุดไปแล้วนะครับ เพราะว่ารายการของคุณกนกเนี่ยจบแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ กว่ากว่านะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ ยี่สิบ กว่ากว่าประมาณนะครับ อ่า ได้ ยี่สิบสอง นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้เราได้ประมาณ สิบ กว่ากว่า ตอนนี้ได้ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เพราะว่าเริ่ม เริ่มเครื่องนะเริ่ม เริ่ม เริ่มปล่อยแล้ว ไม่ ไม่ได้เกาะสัญญาณเน็ตมากแล้วนะครับ นี่คือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอบคุณเจ้าของรูปภาพตัวนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของภาพนะครับ เครดิตเจ้าของภาพนิดนึงนะครับ ขอบคุณเจ้าของรูปภาพนะครับ ผมเอารูปภาพของเขามาใช้งานในการประชาสัมพันธ์ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของรูปภาพด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เอามาใช้งานปล่อย Wi-Fi Hotspot หรือใส่ใน Wi-Fi สี่ จี ใน Router สี่ จี นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะในการประหยัดเงินในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้โทรไม่ได้เน็ตอย่างเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ซื้อแพ็กเกจหนึ่งปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ เก้าสิบ บาทเหมือนที่บอกได้เน็ตสัก ยี่สิบ เมกนะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับแพ็กเกจตัวนี้หาซื้อได้ที่ ที โอ ที Mobile ทุกสาขานะครับ ศูนย์บริการ ที โอ ที ทุกสาขา หรือปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น ที เอ็น ที Mobile นะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับ ไหนแล้ว ไหนแล้ว อ่า นะครับ นั่นคือแพ็กเกจที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอยู่ตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะครับ ว่าโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ยังมีอยู่ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกหาเลือกชมกันได้ ผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ผมใช้เน็ตหนักๆเมื่อกี้ ก็ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็เล่นแบบออนไลน์ดูออนไลน์ไลฟ์สดๆนะครับ รายการสดๆก็ไม่สะดุดนะครับ ทุกเครื่อง เจ็ด เครื่องดูพร้อมกันหมดเลยนะครับ เน็ตดึงมากนะครับ เน็ตกระชากมากนะครับ ใช้เน็ตแรงมาก แต่ก็ความเร็วยังอยู่เหลืออีกประมาณ สิบ เมกกว่าๆ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ